สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่สนใจเนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ บูชามหายันพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดณบ้านเราอันเป็นสิริมงคลรุ่นหนึ่ง เช่าบูชาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่คุณรัก คนในครอบครัวผู้ใหญ่ที่เคารพศรัทธานับถือ เพื่อความเป็นสิริมงคล ปีใหม่ฟ้าใหม่มหายันนี้นำมาโดยพระศรีวลีเถระ พระอรหันต์ผู้เป็นเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ทางด้านโชคลาภเป็นอย่างมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป นะครับ ก็คือคืนของวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีขององค์พระศรีวลีนะครับ เริ่มเข้าสู่จะมีโชคลาภ มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับ ไปเป็นเวลา เจ็ด ปี เจ็ด เดือน เจ็ด วัน ควรบูชาพระศรีวลีเถระพระอรหันต์ ผู้ใดบูชาพระศรีวลีกราบสักการะพระศรีวลีด้วยใจที่ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะมาเกิดโชคลาภโภคทรัพย์ การงานการค้าขายประสบผลความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง สามารถฟื้นตัวได้มั่นคงใน เจ็ด ปีด้วยพระพุทธคุณ ด้วยบุญบารมีของพระศรีวลีพระอรหันต์อันเป็นมงคล ราคาบูชา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกอันเป็นมงคล จัดส่งฟรีทั่วไทยพร้อมกรอบ บูชาได้ทั้งลัคนา สิบสอง ราศี ดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีแห่งการเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา เพื่อในสิ่งที่ติดขัดมีอุปสรรคให้ราบรื่น พ้นเคราะห์โพยภัย กิจการการงานให้เป็นระบบเตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน การทำประกันภัยครบวงจรเป็นการดี การลงทุนยังไม่ควรกระทำมากหรือขยับขยายมากนัก ให้ทำในสิ่งที่มีไปเรื่อยๆก่อนให้ดี นะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยในเรื่องของการเงินของคุณ ก็ยังถือว่ายังเป็นปกติ นะมีรายได้เข้ามาให้หมุนเวียนอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวการเงินที่เดินอย่างเดินเร็วมาก นะครับสองวันขึ้นก็ย้ายทีแล้วสองวันขึ้นก็ย้ายทีต่อราศี นะครับยกเว้นคนที่เกิดในวันอังคาร นะครับหรือตามเกณฑ์ดวงชะตาอายุโหรเนี่ยตกภูมิอังคารตกภูมิอังคารหนึ่งปี นะครับมันจะทำให้ดาวการเงินของคุณเนี่ยเสียได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่าย นะครับควรจ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะ นะดีที่สุด นะครับในด้านของการงานเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามดาวพระพฤหัสบดีโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ในภพมรณะ ตำแหน่งเป็นนิจจังมังคะ นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยดวงคุณจะเป็นคนที่รักความสงบ นะครับในดวงชะตาเนี่ยแต่ในด้านของความรักนั้นเนี่ยไม่ดีนักเพราะเป็นเกณฑ์พินทุบาท นะครับตามเกณฑ์นี่คือรวิภูมิทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ นะครับส่งผลให้คุณเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสี่พฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับหกสามเนี่ยคุณจะร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม นะครับรวมถึงในเรื่องของความรักไว้ด้วยนะครับในดวงชะตาคุณเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนิดนึงสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา ในเรื่องของ งานของเจ้าชะตาในช่วงนี้ก็อาจจะมีน้อย นะครับหรือสิ่งที่รับผิดชอบของเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะครับแต่ก็เป็นงานที่ไม่ค่อยมั่นคงนัก นะและมักพบกับปัญหาอุปสรรคอยู่ตลอดด้วย นะครับในเรื่องของงานของคุณเนี่ยถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ๆเนี่ย ไม่ควรที่จะคิดมากหรือเพ้อฝันอะไรมากมายจนเกินไป นะครับแต่ถ้าเป็นงานชิ้นเล็กๆมันกลับดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ ในเรื่องของ ความรักในอย่างที่บอกไม่ค่อยดีนักนะครับควรใจเย็นถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับคุณก็ต้องประคับประคองความรักของคุณให้ดี นะระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย นะครับบางบางท่านเนี่ยก็อาจจะอาจถึงขั้นเจ็บป่วยหนักก็ได้ นะครับแล้วก็สุขภาพของตัวท่านก็ต้องดูแลนะครับและสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยเช่นกัน นะดวงชะตาคุณนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องยุ่งยากในครอบครัวนะไม่ค่อยได้รับความผาสุกจากคู่ครองเท่าใดนัก นะครับระวังในเรื่องของชู้สาวหรือรักสามเศร้า นะครับจะเกิดความทุกข์เนี่ยนำไปสู่ความมรณะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยควรมีสติ นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ให้คุยกันดีที่สุดนะยึดมั่นในศีลธรรม นะครับศีลห้าข้อเนี่ยควรปฏิบัติ นะจะทำให้ทุนจะทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยได้ นะครับไม่ควรที่จะใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสิน นะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลยนะครับ และ ตั้งแต่วันที่นะครับอย่างที่บอกเนี่ยสิบสี่พฤศจิกายนไปโดยหนึ่งปีเนี่ยโดยประมาณ นะครับอิทธิพลของดวงดาว ของ ดาวพระพฤหัสบดีนะครับเข้าสู่ในภพมรณะ นะเดี๋ยวดาวพระพฤหัสบดีก็จะเดินหน้าไปสักระยะหนึ่ง นะครับก็คือในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หกสี่ พฤหัสก็เข้ามาภพมรณะ นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ไปประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบวัน หรือประมาณสักหกเดือน นะก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้สามารถเก็บเกี่ยวได้ นะครับคุณทำอะไรก็รีบทำนะเป็นจังหวะของคุณและพอหลังจาก วันที่ ยี่สิบแปด นะครับยี่สิบแปดกันยาเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีก็จะกลับมาภพมรณะอีก นะสักระยะหนึ่งแล้วก็พฤหัสก็จะย้ายไปเต็มที่นะครับดาวท่านจะวิ่งอย่างรวดเร็วเลยก็คือวันที่แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนี่คือจังหวะการโคจรของดาวพระพฤหัสบดี นะ ส่วนในเรื่องของ อ่าผู้ใหญ่นะครับก็อาจจะไม่ค่อยส่งเสริมคุณนัก นะครับเออในดวงชะตาเนี่ยนะเหมือนกับว่า หรืออาจจะมีปัญหาในด้านสุขภาพก็ได้นะครับเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคนที่เคยช่วยเหลือคุณเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไป นะครับก็ตามสมควร นะในดวงชะตานะครับ แล้วก็ ในเรื่องของเครดิตของคุณเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับดาวพระราหูเนี่ยอยู่สู่พระอยู่ในภพวินาศเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือของคุณ นะครับส่วนดาวเสาร์เนี่ย นะดาวเสาร์เนี่ยย้ายมาตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับดาวเสาร์เนี่ย ก็เป็นเกษตรในดวงชะตาเนี่ยมรณะ นะก็ถือว่าเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นให้คุณระวังในเรื่องของ อ่าสุขภาพ นะครับโรคกระดูกต่างๆโรคเส้นประสาท นะครับแล้วก็หรือในช่วงนี้เนี่ยความอดทนคุณอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นะในดวงชะตาของคุณนะครับส่วนในด้านของโชคลาภอย่าคาดหวัง นะชาวราศีเมถุน นะครับเดี๋ยวโชคลาภของคุณเนี่ยมันจะมาเองอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันถ้ามันมาทีนึงเนี่ยมันมาเยอะ นะครับไม่ใช่มาน้อยๆนะโชคลาภของคุณ นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลนะครับจากดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ นะครับคือตามเกณฑ์ดวงชะตาโดยรวมเนี่ยสถานการณ์ต่างๆนะครับถ้าอิงจากดวงชะตาเมืองเนี่ยการค้าพาณิชย์ถือว่าดี นะครับอสังหาอสังหาริมทรัพย์ก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับสินค้าอุปโภคบริโภคโดยรวมเนี่ยราคายังสูงอยู่ รวมถึงค่าครองชีพด้วย นะครับเออในดวงชะตาเพราะฉะนั้นคุณก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเข้าไว้ดีที่สุด นะครับสิ่งที่เด่นเลยเนี่ยในดวงชะตานะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะเกี่ยวข้องกับดนตรีศิลปะวงการบันเทิง นะครับเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยการดูแลรักษาสุขภาพก็ยังเป็นผลดีสามารถนำโชคนำลาภมาให้กับคุณได้ นะครับการโคจรของดวงดาวเนี่ยในปีหกสี่ นะครับจะดีกว่าปีหกสามอย่างมาก ดาวหลายดวงโคจรเป็นปกตินะครับหลายดวงก็เดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน นะครับเออในดวงชะตา นะ อันนี้มาพูดถึงดูในแต่ละเดือนเลย นะครับมาเริ่มต้นที่ เดือนมกราคมนะครับส่งผลเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะระวังในเรื่องของสุขภาพระวังลมพัดลมเพด้วยนะครับควรสวดมนต์ไหว้พระจะเป็นมงคลนะครับกุมภาพันธ์เนี่ยนะจะมีความสุข มีโอกาสได้กินเลี้ยงนะครับเฉลิมฉลองจะทำให้คุณประสบผลความสำเร็จเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ จะทำแต่งงานในช่วงระยะเวลานี้นะครับแต่ขอให้คุณบริหารจัดการดูแลในเรื่องของสุขภาพไว้ด้วยเดือนเมษายนจะมีโชคลาภ นะครับอันนี้สำคัญให้คุณซื้อเลขบ้านเลขรถจำไว้เลยนะซื้อเลขบ้านเลขรถนะครับมีโอกาสที่ดีพฤษภาคมถึงมิถุนายนเนี่ยในช่วงนี้ให้คุณระวังในเรื่องของคำพูดคำจา นะครับช่วงนี้คุณอาจจะอยู่บ้านไม่ค่อยติดนักนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องคดีความไว้ด้วยคดีความไว้ด้วยนะครับ กรกฎาคมเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความมั่นคง นะจะมีบ้าน นะครับหรือมีญาติพี่น้องมาพบปะสังสรรค์นะครับก็ถือว่าเป็นผลดีเดือนสิงหาคมเนี่ยเจ้าชะตาจะมีเพื่อนเยอะ นะครับสังคมจัดนะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะครับกันยายนเนี่ยจะมีบ้านมีครอบครัวที่มั่นคง นะครับคุณก็จะเป็นคนที่รักครอบครัวมากด้วยเช่นกันนะเดือนตุลาคมนะครับจะมีเกณฑ์การดูแลตัวเองให้ดีขึ้น นะครับหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของคุณเองนะเดือนพฤศจิกายนในช่วงนี้ให้ระวังอุปสรรค นะครับและศัตรูด้วยเช่นกันเดือนธันวาคมเจ้าชะตานี่มีโอกาสได้พบคู่ครอง นะครับมีโอกาสในด้านของความรักที่ดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศี เมถุน นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีใหม่ฟ้าใหม่เนี่ยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมีแต่ความสุข นะครับ แล้วมีอีก สิ่งหนึ่งนะครับที่อาจารย์จะบอกล่วงหน้านะให้ทุกคนได้รู้ไว้ นะครับคือในดวงชะตาเนี่ยที่อาจารย์บอกดวงเมืองไป ตอนแรก นะครับเอออาจารย์ไม่อยากที่จะพูดอะไรแบบ นั่นมากนะเพราะว่าเป็นปีใหม่ใช่ไหมต้องพูดแต่สิ่งที่ดีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมีความลับในการพยากรณ์บอก นะครับก็ถือว่าเป็นความลับสวรรค์นะในดวงชะตาของดวงเมืองนะครับมาจากดวงชะตาเดี๋ยวอาจารย์จะพิมพ์และให้คุณอ่าน นะเออให้คุณระมัดระวังไว้ นะครับเป็นการดีนะในดวงชะตาและขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมสวดมนต์ข้าม ปีใหม่นะครับเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โอเคก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ